พี่น้องป้องปาย มื้อนี้นะ สองหม้อ สองรสชาติ สองสไตล์ แต่สายพันธุ์เดียวกัน น้องงัว น้องควาย
ไปสิเมือวัดนำเด้อ สบายดีป้าลุงกัน
สิเมือหยังนี่
มันสิเมือทุ่งนามันวะ
โอ้ย เมือหยังเกาะ ไป ไป น้องงัวน้องควายพี่น้องเอ้ย
เอาไปให้ลุงยิบพุ้น เก็บไปให้ลุงยิบโลด
อันนี้น้องควาย อันนั้นน้องงัวกำลังต้มสุกนะ เอาลงก่อน
ลุง ลุง
เอามาแต่ไส โม่ไผ
โม่ไอ้แคท
บ่ลูก บ่ บ่ มันดำ มือดำนะหั่นน่ะ มา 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 สิดังไฟ เจน ได้ยินอยู่บ่เจน เอิ้นอยู่หั่น
ต้มแล้ว
เว้าอีหลี
เออ มันส่ำนี้
โอ้ย
กินผู้เดียว แต่ควายมันสิหลายอยู่ เพราะว่ามันอัน
พี่น้อง อีเอื้อย มึงดูน้องงัวมึง ที่มึงล้างจนแบบ แทบจะสลบ ผัดนี่คือบ่เห็นเอาไปกินกันนี่ ผัดผักนี่บ่ บ้านสีเขียวก็เหมือนบ้านสีเทานั่นแหละ กับข้าวกินแค่รอบเดียว รอบที่สองก็กลายเป็นอาหารหมา เฮ็ดหยังบาดนี้ อยากเฮ็ดหยัง ฮะ สะออนหนทางบ้านข่อยเด้ สิซั่วน้องงัวพี่น้อง กินน้องงัวไปซะก่อน สิกินอยู่จักเล็กจักน้อย กินบ่หลายดอก มันคือสิบ่มีไขมันคือซี้นละว่าเนาะ น่าจะไม่มีไขมันเหมือนซี้นนะ มากินแล้ว ไปเมือ กินแล้วกะเมือนี่นะ นี่เอาบวบนี่เมือนำ บ่ต้องใส่ถงดอก เมือเอาถงอยู่วัดพู้นแหละ มีถงอยู่ <laughs> ไผสิใส่ถงกะหาถงในวัดนั่น มันสิส่อหยัง นี่โตใหญ่นี่กะสี่
ผสมกันเนี่ย เนี่ย
นี่ นี่สลับ
แล้วก็สิเลือกไว้
อุ้ย ใส่ถงเป็นหยังซะ ใส่ถง ใส่ถงเร็วๆ หมากเล่นมาใส่นี่
เล่นมันเจ้าซักมาว่าน
เอา น้องดาวมา
มั่วแล้ว ของกูซื้อสองถุง
โตใดพี่
อันนี้ของเขาขี้ล่ายนี่
หน่อไม้แตงกวานี่
เออ อันนี้อาซื้อมามื้อเช้า
ตาเน่ามึงอีเอื้อยนี่ ให้ข้อมูลชอบผิดพลาดตลอดเลยนะมึงเนี่ย
นี่เอาของมึงเสียดาย ของฉันจะใช้ถุงเป็นประโยชน์
จักถงสิซื้อของมานะ จะหมากบวบเมือขายก่อนพี่น้อง
ถุงละ 10 บาท พอซื้อ
แยกไว้เด้อ ขายเด้อ อันนี้นะ ทุนตั้งไว้ กำไรนะกูสิแบ่งให้สู จักสิได้กำไรส่ำใดล่ะพี่น้อง กูลงทุนไปประมาณ 10,000 ตอนนี้ได้อยู่ประมาณ 100 กว่าบาท ก็เหลืออีกประมาณ 9,000 กว่าบาท
800 กว่าบาท
ไหมล่ะมึง
งัวตัวหนึ่งนั่นนี่ได้อีกถ้วยหนึ่ง งัวตัวหนึ่งน่ะเบิดเท่านี้
เออ 20 บาท 20 บาท 20 บาท ซั่วน้องงัว
ใส่ผักแพวบ่
มีหอมหยัง
เนี่ย อาเริ่มมาเมื่อคืนใหม่
คันบ่เอาอันนั้นนะ เอาขอเจ้า คันบ่เอาอันเป็ดค้างไว้น่ะบ่ได้ดอก ปลูกผักบ่ทันได้
เผามันโลด เอาหมูน้อยออกมา ปลูกค่ะ 1 บาท 14 มีกี่ 14
จักถุงนี่ หก เจ็ดถุง บวบจ้าบวบ สดๆ สวยๆ ค่ะ หอยกรอบเมือโลดนี่ กรอบเลย ต้องการขายค่ะ อยากขาย
ใส่ผักหอมไหมอะ
ใส่นี่แหละ มันบ่มีอันนั้นเด้ อันนี้คือน้องควาย คือบ่เห็นบาดนี้สู สุกแล้วได๋นี่เนาะ
อันนั้นกันนะ
เอ้า มันคือก้อนจังซี่อีเอื้อย ไป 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 ฟ้าวเมือขาย
104,000 บ่ บ่ อันนี้ใหญ่ หมายถึงว่า ถ้าเงินบาทน่ะ 30 บาท เงินบาท 20,000
เออ
20,000 20,000 อันนี้ก็ 80 แล้ว 80 อย่างเงี้ย 80 บาท 80,000 แล้ว 35
ผักสลัดนี่ ยำสลัดกิน หมูนะ คือจะว่าข่อยเอาออกมานะหั่นนะ เฮ็ดอยู่บ่ โอ้ย หัว หมากถั่วกะจักเป็นแนวใด หมากเขาบ่งาม มาลองจองจ่อย หมากถั่วธรรมชาติพี่น้องเอ้ย บ่ได้ใส่สารใส่หยังเด้ มันก็เลยจังซั่น บ่อยากเอาสารมาใส่แล้ว เพราะว่าตัวเองก็กินคือกัน เฮากินแล้วหมู่กินก็คือเก่าแหละ มีค่าส่ำเก่า เอาสารมาใส่ คนอื่นกินก็ขีดนำ เหมือนเดิม พอเฮ้ย อย่าใส่หลายเฮ้ย น้องงัวน้องควายจัดไปเซ ไปฟ้าวเมือ สิ 10 โมงแล้วนี่
เจ็บเล็บอยู่
น้ำปลา เจ้าคือใส่น้ำหลายแท้ สิ 10 โมงแล้วยังบ่ได้กินข้าวเช้าอยู่ <coughs> พู้นมันสิปิดประตู เอื้อยมันบ่ได้ต้มใส่เกลือบ่ พอแล้ว ใส่น้ำหลาย ลมมาอีกแล้วพี่น้องมื้อนี้นะ สิว่าแนวใดซะ
มื้อวานนี้เงียบ มื้อนี้ลมอีกแล้ว
งืด งืดกับสภาพอากาศ งืดกับสภาพอากาศ เอาจักไปดูดน้ำเด้อ เทใส่เหยือก มันไปเทใส่โลด เอาเช็ดดีๆ เอาผ้าเช็ดก่อนแน่ บ่มีแต่ขี้ดิน แม่นมีแต่ขี้ดินก็แม่นเทอันฮวบลงโลด จักเวียกหยังเวียกยาอึกกระทึก
ยังบ่ทันกินข้าวเช้า สิเพลอีกแล้ว
สิเพลอีกแล้ว ย่างไปย่างมาค่ำ
เฮ็ดหยังก็บ่ทันแต่ละมื้
อ ที่ 19 เลยเห็นไหมนี่ พอแล้ว มากินนำกันพี่น้อง น้องงัว ซั่วน้องงัว อร่อยเหาะไหมเธอ แกงอ่อมใส่ผักอีเลิศบ่พี่น้อง เฮาก็ว่าสิแซ่บอยู่ได๋ คิดว่า
มันก็คือสิแซ่บ บ้านเฮามีแต่ซั่ว อันนี้คือก้อนโคโลบักใหญ่
แซ่บแน่นอน